สวัสดีครับ ผมจารึกนะครับที่สาขาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานี วันนี้นะครับผมมารีวิวเจ้า Ford Everest ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ต ตัวสปอร์ตตัวนี้นะครับเป็นบวกแพ็กเกจนะครับสีเทาดำนะครับผมบางทีอาจจะเห็นเป็นสีขาวเยอะแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะเห็นเป็นสีเทาดำนะครับ แต่งมีการใส่ล้อแม็กนะครับเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางนะครับคันนี้นะครับผมเป็นตัวสปอร์ตบวกแพ็กเกจตัวสปอร์ตนะครับจะมี 2 แบบนะครับจะเป็นตัวธรรมดากับตัวบวกแพ็กเกจนะครับตัวธรรมดาเริ่มต้นนะครับที่ 1,484,000 บาทนะครับ แล้วก็เพิ่มออปชันนะครับบวกแพ็กเกจมาจากโรงงานนะครับอีก 58,000 บาท นะครับ ตัวนี้นะครับผมเครื่องยนต์จะอยู่ที่ 2.0 ลิตร 170 แรงม้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ภายในนะครับด้านในของห้องเครื่องก็เป็นพัดลมไฟฟ้านะครับผม แล้วก็ ตัวนี้นะครับผมมี กล้องรอบคันนะครับ เป็นกล้องรอบคัน มีระบบช่วยเหลือนะครับ ช่วยเหลือการขับขี่นะครับต่างๆนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมกระจังหน้าตัวนี้กระจังหน้าของทรงสปอร์ตตัวนี้ใครก็ชอบอยู่แล้ว เพราะว่าตัวนี้เป็นกระจังหน้ามาจากโรงงานนะครับ เอกลักษณ์ของตัวกระจังหน้าเขานะครับผมก็คือเป็นสีดำเงา ทั้งชิ้นเลยนะครับ ผมไม่ว่าจะแผงรังผึ้งต่างๆนะครับ ผมดูมันวาวมีความโดดเด่นนะครับ กระจังหน้าโลโก้ฟอร์ดตัวนี้นะครับจะรมดำหน่อยนะครับ จะต่างกับตัวไทเทเนียมเขากล้องนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ จะมีกล้องรอบคัน กล้องรอบคันตัวนี้นะครับ ผมก็คือ จะมีที่ฉีดเลนส์กล้องด้วยนะครับ ผมตัวนี้ทำงานนะครับควบคู่กันไปกับตัวระบบ ปัดน้ำฝนนะครับคันนี้ เห็นไหมครับ มีกล้องรอบคันแล้วนะครับ มาจากกระจังหน้าเลยนะครับ ตัวนี้ ต่อมามาที่ชายด้านล่าง ตัวสปอร์ตตัวนี้ครับจะเน้นนะครับเป็นสีดำเงานะครับคอนเซปต์ของสีดำเงาของเขา แล้วก็มีนะครับผมมีห่วงลากจูงด้านล่างนะครับผมแล้วก็ภาพพิเศษนะครับ ช่วงนี้ก็จะแถมแข้งกันกระแทกให้ด้วยนะครับ เป็นแข้งเหล็กนะปกตินะครับผมจะเห็นกันก็คือที่มาจากโรงงานเซตเลยนะครับ ผมก็คือเป็นพลาสติกนะครับผมแต่ตัวนี้ตอนนี้นะครับผมก็โปรโมชั่นก็คือแถมแข้งกันกระแทกแข้งเหล็กด้วยนะครับผม2ชิ้นนะสำหรับตัวสปอร์ตตัวขับ2แต่ว่าถ้าเป็นของตัว 4x4 นะครับก็จะเป็น 3 ชิ้นนะครับมัดของแท้ของ Ford เขาเลยนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ ตัวนี้นะครับผมก็จะมีเซ็นเซอร์หน้านะครับผมมีกล้องหน้าอย่างเดียวไม่พอนะครับมีเซ็นเซอร์ด้วย นะครับส่วนไฟนะครับไฟตัวนี้ก็จะเป็นไฟ LED นะครับไฟตัดหมอกเป็นไฟตัดหมอก LED นะครับตัวสปอร์ตเขาแล้วก็นะครับผมไฟนะครับดวงใหญ่เลยก็คือเป็นไฟ LED reflector นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับไฟ daytime ไฟ daytime เห็นไหมครับไฟ daytime ขนาดใหญ่ ตอนนี้นะครับ ที่เราเห็นบนท้องถนนนะครับของ Ford Ranger ตัวนี้โดดเด่นเลยนะครับด้วยไฟ daytime ขนาดใหญ่นะครับเห็นไหมครับ ดูสวยงามเลยเป็นรูป C clamp แล้วก็ตัวชุดครอบกันกระแทกตัวนี้นะครับผมก็เป็นสีดำเงา เห็นไหมครับชุดครอบ จะเป็นสีดำเงา คอนเซปต์ก็คือจะตัดนะครับกับสีเทาดำนะครับผมคันนี้มันวาวตัดกันสวยงาม แล้วพระเอกของเขาอีกชิ้นหนึ่งนะครับวันนี้นะครับด้านล่างตัวนี้นะครับล้อแม็กนะครับเราก็เปลี่ยนล้อแม็กลายก็คือให้ลูกค้าเลือกนะครับอยากได้สไตล์ไหนนะครับตัวล้อแม็กตัวนี้ของ AA Vampire นะครับผมมีให้เลือกหลากหลายหลายลายเลยนะครับส่วนยางนะครับจะเป็นยาง Toyota นะครับ Open Cross Country นะครับ RT กำลังได้รับความนิยมสำหรับ ลูกค้าที่ขับ Ford Everest นะครับ หน้ายางนะครับ275แล้วก็แก้มยาง55 R20 สังเกตดูดีๆนะครับผมบางทีหน้ายางบางคนอาจจะ เห็นใส่นะครับ265/50นะครับผมก็คือสำหรับรถที่โหลดเตี้ยนะครับผมแต่คันนี้ก็แนะนำว่าเป็น275/55 R20 นะครับของเดิมนะครับผมของเดิมก็255/55 R20 นะครับหน้ายางจะเล็กกว่านี้นะครับอันนี้จะ ทำให้หน้ายางดูซุ้มดูเต็มนะครับผมเวลาขับไปถนนเนี่ยดูเท่เลยนะครับคันนี้ ด้านข้างนะผมด้านข้างตัวนี้นะครับผมไฟเลี้ยวเห็นไหมครับจะโดดเด่นเลยเปิดไฟเลี้ยว แล้วก็นะครับผมกระจกนะครับผมก็สามารถจีพับดันเข้าไปข้างหน้าได้นะครับแล้วก็ตัวสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะครับจะมี blind spot เห็นไหมครับป้องกันการจุดบอดนะครับจะเป็นไฟสีส้มติดนะ ครับตัวนี้ แล้วมี smart keyless ก็คือสามารถที่จะล็อกรถ นะครับหรือปลดล็อกได้ เห็นไหมครับเวลาเราล็อกรถนะครับกระจกก็จะพับ นะครับแต่ว่าถ้าเราปลดล็อกนะครับเห็นไหมครับกุญแจอยู่บริเวณนี้นะครับผมก็คือสามารถล็อกรถได้เราที่ไม่ต้องเอากุญแจมาเปิดได้นะครับผมกันสาดนะครับตัวนี้ก็เป็นติดกันสาดให้นะครับผมก็คือบังลมให้ เห็นไหมครับมีคำว่า Use for Everest นะครับผมแล้วก็ ตัวราวหลังคานะครับของตัวสปอร์ตเขานะครับผมก็มากับโรงงานก็จะเป็นสีดำนะครับเป็นดำด้านนะ ด้านข้างดีไซน์สวยงามนะครับผมแล้วก็ ไฟตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ไฟจะเป็นไฟ LED นะครับผม LED Signature นะครับของตัว Ford Everest เขานะครับแล้วก็ฝาท้ายนะครับจะเป็นฝาท้าย Hand Free นะครับผมกดรีโมท2ครั้ง เห็นไหมครับ โอเค ฝาท้ายก็จะเปิดออกนะครับแล้วก็ด้านในนะครับพรมตัวนี้ นิยมกันเลยติดก็คือเป็นพรม 9D พรม 9D ตัวนี้ สามารถเลือกสีได้นะครับมีสีหลากหลายให้เลือกประมาณ10กว่าแบบนะครับก็คือตัวนี้ก็คือเป็น สีน้ำตาลนะครับเย็บด้วยด้ายสีทอง นะครับแล้วก็เบาะของตัวสปอร์ตก็คือปรับนะครับตอนที่3สามารถที่จะปรับ แมนนวลนะครับผมจะไม่ใช้ไฟฟ้าถ้าเป็นไทเทเนียมพลัสนะครับจะเป็นไฟฟ้านะครับข้อแตกต่างของเขานะครับแล้วตัวนี้นะครับผมก็ถ้าลูกค้าอยากได้กล้องบันทึกหน้าหลังนะครับแล้วก็ติดให้แล้วก็มีโช้คนะครับก็จะติดให้กับลูกค้านะครับผมส่วนการใช้งานของฝาท้ายแฮนด์ฟรีนะครับผมก็คือกดไปนะครับ เห็นไหมครับ บางทีเราเห็นมีเด็กนะครับผมมีเด็กก็สามารถที่จะป้องกัน safety ได้นะครับการหนีบนะครับต่างๆของตัวนี้ หรือลูกค้านะครับอยากจะแต่งเป็นสไตล์นี้เป็นสไตล์ของตัววิกเตอร์ก็ได้นะครับมีไฟเบรกไฟถอยได้หมดมาคุยกันนะครับผมอยากได้แต่งสไตล์ไหนนะครับหรืออยากได้แบบ wrap หลังคานะครับเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำเงาตัดกับ ตัว เทาดำตัวนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมยินดีนะครับให้คำแนะนำนะครับส่วนเบาะนะครับตอนที่2นะครับผมตอนที่2บางคนอาจจะมองว่าพับยังไงนะครับใช้งานยังไงนะครับ ถ้านะครับเราจะให้ มีผู้โดยสารนะครับขึ้นไปนะครับผมเราก็โยกตัวนี้ขึ้นนะครับโยกตัวนี้ปุ๊บนะครับผมแล้วก็ดันนะครับผม ดันแล้วก็ให้เข้าไปได้เลยแต่นะครับผมเรานะครับอย่าโยกดึงอย่างนี้นะครับเพราะจะหักได้นะครับเป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะครับส่วนเราจะ พับราบนะครับเห็นไหมครับอยู่ฝั่งนี้ เราก็จะพับนะครับนอนราบไปก็ใส่ของสัมภาระอะไรต่างๆได้เยอะแยะนะครับของตัวนี้ แอร์นะครับตอนที่2ก็สามารถปรับนะครับสามารถปรับตรงส่วนกลางได้นะครับ ปรับความแรงลมนะครับคันนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ภายในนะครับผมตัวนี้เบาะหนังนะครับเป็นเบาะ ที่มาสเปคมาจากโรงงานเลยนะครับมีคำว่า Ford Sport ด้วย นะครับ อันนี้มานี่ 1 2 3 เริ่มมาจากแผงประตูภายในตัวนี้นะครับ ตัวสปอร์ตเห็นไหมครับ จะเป็นสีดำเลยแล้วก็ตัดด้วยสีโครเมียมเห็นไหมครับ จะตัดกันนะครับ ให้ดูมีมิตินะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีเปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ ส่วนหน้าปัดนะครับ หน้าปัดตัวนี้จะเป็นหน้าปัด ขนาดใหญ่ 8 นิ้วนะครับ ดูเท่เลยของตัวสไตล์สปอร์ตเขา แล้วก็แผงปรับที่ผมบอกไปก็ว่ามีระบบนะครับ Adaptive Control เข้ามาด้วยนะครับ ผมที่ เพิ่มนะครับ ผมก็คือสามารถปรับค่าตรงนี้ได้เลย นะครับ มี Adaptive Control นะครับผมแล้วก็ ตัวหน้าจอกลางนะครับ จะเป็นหน้าจอกลางขนาด 12 นิ้ว มีเฉพาะตัวบวกแพ็กเกจนะครับ ถ้าเป็นสปอร์ตธรรมดาก็คือ จอหน้าจอ 10 นิ้ว เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ มีเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้า มีระบบเชื่อมต่อนะครับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ แล้วก็มี Wireless Charge นะครับ ชาร์จแบบไร้สายเลยนะครับ เบาะนะครับผม เบาะตัวนี้ตัวสปอร์ตนะครับ จะปรับเบาะไฟฟ้าคู่หน้า นะครับ จะเป็นการปรับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ แล้วก็ดันหลังด้วย ตัวนี้นะครับก็จะมี ถุงลมนิรภัยนะครับผม 7 จุดนะครับ safety ความปลอดภัยมาเต็มนะครับ จัดเต็มให้กับตัวเขาได้เลยนะถ้าลูกค้านะครับท่านใดนะครับสนใจ Ford นะครับ ผมก็สามารถโทรมาปรึกษาผมได้นะครับ ปรึกษาก่อนนะครับผมก็คือลูกค้าผมนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือจะปรึกษานะครับ คุยกันแล้วก็มั่นใจในการตกแต่ง แล้วก็เราซื่อสัตย์ซื่อตรงกับลูกค้านะครับผมเพราะปัจจุบันนี้ครับเราซื้อขายออนไลน์นะครับผมลูกค้าก็ต้องเชื่อมั่นเชื่อใจนะครับผมที่เห็นการลองเข้าไปดูที่ช่องผมได้นะครับ พิมพ์คำว่าจารึกฟอร์ดได้เลยนะครับ ผมก็ไปเห็นการส่งมอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ gen เก่าเลยนะครับ เราไปส่งมอบกับลูกค้าถึงหน้าบ้านอยู่แล้วนะครับ ผมก็คือถ้าติดปัญหาอะไรให้คำแนะนำนะครับ ผม ลองพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองได้นะครับ ผม อยากออกรถแต่งสวยๆหรือนะครับอยากได้ออปชันนะครับในการที่ ให้คำปรึกษาหลังการขายนะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ